สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Motorsportlives ที วี ครับ ทุกท่านอยู่กับผม เก๋าเกียรติยศพรหมหงษ์และทีมงาน Motorsportlives ที วี ครับ ที่มาคอยรายงานข่าวสดๆครับ หลังจากที่จบการซ้อมครั้งแรกครับ ในรอบ FP1 ของการแข่งขัน MotoGP สนามที่ สอง รายการอินโดนีเซียนกลางปีครับ พาทุกท่านเดินทางไปที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ซึ่งแน่นอนว่าสุดสัปดาห์นี้อยู่ภายใต้การจับตามองของแฟนความเร็วทั่วโลกเลยนะครับ นอกจากนี้เองสนามแห่งนี้เป็นสนามใหม่ได้รับการทดสอบแค่เพียง สาม วันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเท่านั้นเอง นอกจากนี้ครับสนามมันดาลิก้าเองก็ได้มีการปรับผิว track บริเวณโค้ง สิบเจ็ด ไปจนถึงโค้ง ห้า ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนของการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ครับ เอาละครับ พาทุกท่านไปดูสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เปอร์ตามิดามันดาลิก้าเซอร์กิตในประเทศอินโดนีเซียครับ มาสรุปผลการซ้อมครั้งแรกไปด้วยกันครับ ในรอบ FP1 ของ MotoGP สนามแห่งนี้ครับก็มาดูรายละเอียดของ track กันนิดนึงครับ เปอร์ตามินามันดาลิก้าเซอร์กิตครับ ตั้งอยู่ในเกาะลอมบอกเมืองท่องเที่ยวของประเทศอินโดนีเซียครับ นี่คือระยะทางต่อรอบ สี่จุดสามหนึ่งศูนย์ กิโลเมตรครับ โค้งขวา สิบเอ็ด โค้ง เป็นสนามแบบวนขวานะครับโค้งซ้าย หก โค้งเท่านั้นเอง ครึ่งครึ่งครับ นี่คือ character สนามแบบคร่าวๆครับ สนามแห่งนี้ครับ มาดู รายละเอียดสนามกันโดยละเอียดหน่อยนึงครับ และทางต่อรอบ สี่จุดสามหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร โค้งซ้าย หก โค้ง โค้งขวา สิบเอ็ด โค้งครับ เป็นสนามแบบวิ่งตามเข็มนาฬิกา ก็ตามรายละเอียดครับ track มีส่วนผสมที่รวมกันของสนาม ที่มี character โดดเด่นมากครับ ทั้งที่มิซาโน มอนซา เซปัง และก็ที่ เทอร์มัสเดริโอฮอนโด ในประเทศอาร์เจนตินานั่นเองครับ ไปดูรายละเอียดสนามกันต่อ Sector ที่หนึ่งของสนามครับก็ ไล่มาตั้งแต่บริเวณ finish line ไปจนถึงก่อนเข้าโค้งห้าครับ sector ที่สองมาดูตรงนี้ sector ที่สองครับโค้งห้ามาจนถึงก่อนเข้าโค้งสิบ แล้วก็มาต่อใน sector ที่สาม sector ที่สามเนี่ยแทบจะสั้นที่สุดของสนามแห่งนี้เลยครับเริ่มจากบริเวณโค้งสิบไปจนถึงก่อนที่จะเข้าโค้งสิบสามครับ ก่อนที่จะเข้า sector สุดท้ายเริ่มจากโค้งสิบสามไปยังโค้งสิบเจ็ดไปตัดเส้นที่ finish line นั่นเองครับสนามแห่งนี้นักแข่งบอกว่าต้องกล้าแลกกล้าเสี่ยงแล้วก็มีจุดเปลี่ยนในหลายจุดครับ ทำอย่างไรก็ได้ที่จะทำให้ตัวเองมีความเร็วครับบางจุดจำเป็นจะต้องสไลด์แล้วก็เข้าโค้งในรูปแบบของการ drift ครับ free practice ที่หนึ่งครับมาดูรายละเอียดกันก่อนที่จะเข้าสู่การซ้อมในวันแรกครับฝนตกในช่วงเช้าตรู่ track เปียกครับการซ้อมในรุ่น Moto ทรี นักแข่งก็ต้องวิ่งใน track ฝนครับส่วนในรุ่น Moto ทู ครับ track มันเริ่มกึ่งแห้งกึ่งเปียกครับนักแข่งหลายคนก็ สลับยางระหว่างยางฝนกับยาง slick ครับลงไปซ้อมกัน นี่ครับบรรยากาศของเปอร์ตามิน่ามันดาลิกาเซอร์กิตครับอยู่ชายฝั่งของทะเลเลยครับของเกาะลอมบอก มาอยู่ tire allocation หน่อยครับ tire allocation สนามนี้มิชลิน จัดการ modify ผิวเคลือบยางใหม่นะครับเขาเรียกว่าเป็น special casing เพื่อให้ยางนั้นทนทานต่ออุณหภูมิที่ร้อนจัดของประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็เกาะลอมบอกด้วยรวมถึง track ใหม่ที่อาจจะทำให้อุณหภูมิยางนั้นสูงขึ้นผิดปกติครับ ตัวเลือกยางหน้าครับ ยางหน้า slick เป็น hard hard สองแบบครับแล้วก็เป็น medium กับ soft ครับนั่นคือตัวเลือกยาง slick ในยางหน้าส่วนยางหลังเป็น asymmetric ทั้งสามแบบเลยครับทั้ง hard soft medium ครับนี่คือส่วนของยาง slick ก็สนามแห่งนี้เนี่ยตัวเลือกที่เป็นยางหลังที่มิชลินตัดสินใจป้อนยาง asymmetrical มาให้ส่วนยางหลังคือ โค้งขวามันเยอะกว่าโค้งซ้ายครับก็คือหกกับสิบเอ็ดเกือบครึ่งหนึ่งครับ ส่วนยางฝนครับยางหน้าเป็น medium กับ soft เป็นแบบยางสมมาตรครับขณะที่ยางหลังเป็น asymmetrical หรือว่ายางไม่สมมาตรนั่นเองเป็น medium กับ soft มาต่อบรรยากาศตรงนี้ครับบริเวณ หน้า pit ครับ เอเนียบัสเตนินี่ครับผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพชนะในการแข่งขันสนามแรกมาครับผลงานยอดเยี่ยมมากภายใต้รถแข่ง ดูคาติ จี พี ยี่สิบเอ็ด ครับและนี่อันดับที่สองบนตารางแชมเปี้ยนชิพครับแบรดบินเดอร์คว้าอันดับสองมาแบบเซอร์ไพรส์เลยครับนักบิดจาก เค ที เอ็ม อันดับที่สามโปเอสปาการโรครับเปิดตัวอย่างร้อนแรงกับเรปโซฮอนด้าในฤดูกาลนี้ครับรถคันใหม่ครับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ค่อนข้างจะเข้ามือเขาเลยทีเดียว และนี่คือฟาบิโอ กวาตาราโรครับ จบการแข่งขันสนามแรกในอันดับที่ เก้า มีเพียง เจ็ด คะแนน เจ้าตัวสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดครับ มาดูกันว่าสนามนี้ยามาฮ่าจะกลับเข้าสู่เส้นทางที่ดีได้อีกครั้งหรือไม่ มาร์ค มาเกสจบการแข่งขันอันดับที่ ห้า ครับ ในสนามแรกมี สิบเอ็ด คะแนน รั้งอันดับ ห้า บนตาราง championship point และนี่คือฟรานเชสโก บัญญายาครับ นักบิดทีมโรงงานจากลูคาติครับ สนามแรกพลาดล้มไป แล้วก็เกี่ยวเอาฮอเก้มาตินล้มไปอีกคนหนึ่ง โจวันเมียครับ แชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบ จากทีม ซูซูกิ เอ็กซ์สตาร์ ครับ จบการแข่งขันสนามแรกในอันดับที่ หก มีอยู่ สิบ แต้มครับ บรรยากาศตรงนี้หน้าปากทาง pit lane ครับ รถแข่งเริ่มออกสตาร์ทกันมาลงสู่ track ครับ ตรงนี้มีแบรดบินเดอร์ โปเอสปาการโร ข้างหลังมีมาโกเบสเซกกี้ครับ นี่คือฟาบิโอ กวาตาโร แล้วก็ฮอเกมาตินครับ heart rate ของฟรานเชสโก บัญญายาในช่วงแรกออกไปก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก อาร์ พี เอ็ม ขณะที่ฟาบิโอ กวาตาโรครับ heart rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ อาร์ พี เอ็ม ครับ มาร์ค มาเกสใช้เวลาช่วงแรกนั่งดูเพื่อนๆอยู่ค่อนข้างนานนะครับ ประมาณ สิบ นาทีกว่าจะเอาลงไปซ้อมครับ แล้วก็มี เปียโร ทารามัสโซครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการยางในส่วน สอง ล้อของมิชลินมอเตอร์สปอร์ตครับ มาพูดคุยกับมาร์คเหมือนกันว่ายางในสนามเนี้ยมันมีการปรับโครงสร้างในส่วนของ Special Case ครับ หรือว่าผิวเคลือบยางใหม่นะครับ ก็มีการพูดคุยกับนักแข่งทุกคน ตัวเขาเองก็ต้องการที่จะได้ข้อมูล feedback กลับไปเหมือนกันครับ เพื่อที่จะตรวจเช็คแบบ live time สำหรับข้อมูลในเรื่องการใช้ยางครับ มาก็นั่งรอดูการซ้อมครับ ผ่านไป สิบ กว่านาทีครับ กว่าจะออกมาก็นี่เลย ช่วงเวลานาทีที่ สิบสาม สิบสี่ ออกมาซ้อมครับ มาร์ค มาเกส นี่ครับ มาร์คใช้ soft กับ medium เป็นยางใหม่ครับ ลงมาก่อนเลยครับ ตัวเลือกของเขานี่คือวอลิกเบียเลสขึ้นนำได้ในช่วงแรกครับ เบียเลสเองก็ต้องพยายามอย่างยิ่งในการที่จะรีดความเร็วของเขาเองกับรถ Aprilia อาร์ เอส จี พี ให้ได้ ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ จังหวะนี้ให้แสดงให้เห็นเรื่องอัตราการเบรกครับที่โค้งหนึ่งจาก สามร้อยสอง กิโลเมตร ลงมาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ ทีมงานของ Monster Yamaha เองค่อนข้างเครียด เพราะว่าสนามแรกนั้นผลงานไม่ดีเลยครับ สนามที่สอง พวกเขาเองก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากที่จะพยายามยกระดับผลงานขึ้นให้สูงขึ้น ฟาบิโอ กวาตาโรครับนำรถกลับเข้า pit มา ผลงานไม่สู้ดีครับ ช่วงแรกเนี่ยตัวเขาเองก็อยู่ถึงอันดับ แปด เลยครับ ขณะที่ฟรานโก มอร์บิเดลลี่ดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าในการซ้อม มาร์ค มาเกส run แรกลงไปวิ่ง หนึ่งนาที สามสิบสี่ จุดเก้าแปดเจ็ด ขึ้นมาเป็นผู้นำในช่วง เหลือ สิบห้า นาที เอเนีย บาสเตียนินี่ครับในการซ้อมช่วงเช้าเนี่ยดูเหมือนเวลาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับช่วงแรกๆยังคง วิ่งเพื่อทำความคุ้นเคยกับสนาม และนี่คือโปเอสปาการโรครับโปสนามนี้ทำเวลาได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็มาเฉือนให้ เอ่อเฉือน เอาชนะมิเกลโอลิเวราตกไปอยู่อันดับที่สองครับตัวเขาเองทำเวลาขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งได้ในช่วงท้ายของการซ้อมครับ จบการซ้อมครับโปเอสปาการโร กดเวลาเร็วที่สุดหนึ่งนาทีสามสิบสามจุดสี่เก้าเก้าวินาทีแต่ก็ยังไม่ใช่เวลาที่เร็วที่สุดของสนามแห่งนี้ครับ นี่ทีมงานของ Repsol Honda ครับก็มีการพูดคุยกัน จังหวะของโปเอสปาการโรครับข้างหลังนั่นเป็นพี่ชายครับ อาเลสเอสปาการโรจาก Aprilia Racing Team สีหน้าของฟาบิโอ กวาตาราโรไม่สู้ดีเลยครับจบการซ้อมครั้งแรกในอันดับที่สิบหก และแน่นอนว่าไม่ใช่อันดับที่เขาต้องการแน่ๆ เครียดเลยครับเกาหัวแกลกๆครับ คือในรอบสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวกำลังกด Flying Lap มาครับกับโดนขวางโดยรถแข่งของทากะนากากามินักบิดชาวญี่ปุ่น นี่ครับเวลาของฟาบิโอ กวาตาราโรตามอยู่ถึง หนึ่งจุดสองเก้าสี่ แล้วครับ นี่ครับโมโหมาก คือก็โมโหตัวเองแหละเพราะว่าจังหวะมันในสนามเนี่ยมันก็ต้องเข้าใจครับเพราะว่ารถแข่งเยอะมากครับ มาร์คมาเกสจบอันดับที่สามครับตามผู้นำอยู่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเก้า วินาทีเท่านั้นเอง แค่เสี้ยววินาทีครับสำหรับตัวของมาร์ค และนี่คือโปเอสปาการโรครับหนึ่งนาที สามสิบสามจุดสี่เก้าเก้า เวลาที่เร็วที่สุด มาสรุปผลการซ้อมครับครั้งแรกฟาโบเอ่อโปเอสปาการโรหนึ่งนาที สามสิบสามจุดสี่เก้าเก้า ครับอันดับที่สองเป็นของมิเกลโอลิเวราครับนาที สามสิบสามจุดห้าสี่สาม อันดับที่สามมาร์คมาเกสครับหนึ่งนาที สามสิบสามจุดห้าเจ็ดแปด ครับเป็นเวลาที่น่าสนใจมากครับขณะที่อันดับสี่ครับเป็นของฟรานโก มอร์บิเดลลี่นักบิดยามาฮ่าครับหนึ่งนาที สามสิบสามจุดแปดแปดหนึ่ง อันดับห้าโยฮันซาโก้ครับ เป็นรถแข่งที่ดีที่สุดของดูคาติในการซ้อมครั้งแรกครับหนึ่งนาที สามสิบสี่จุดสองสี่สอง อันดับที่ หกเนี่ยเป็นอเลสเอสปาการโรครับ Aprilia Racing Team ยังคงดีที่สุดของทีมอยู่ อันดับที่เจ็ดแบรดบินเดอร์ครับอันดับที่แปดเนี่ยเป็นของเอเนีย วาเซนีมาตีตื้นได้ในช่วงท้ายครับแล้วก็เวลายกระดับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับตัวของเอเนีย บาเซนี อันดับที่เก้าเป็นของฟรานเชสโกบัญญายาครับ เวลาต่อรอบในการซ้อมครั้งแรกเนี่ยโปเอสปาการโรเฉือนมิเกลโอเลราไปเพียง ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ วินาทีเท่านั้นเองนะครับขณะที่มาร์คมาเกสจบอันดับสามตามอยู่ ศูนย์จุ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า วินาที ทีนี้มาต่อที่อันดับ สิบ เป็นของโจอันเมียครับ ทีม Suzuki Ecstar อันดับที่ สิบเอ็ด แจ็คมิลเลอร์ครับนักบิดดูคาติครับ สิบสอง เป็นของอันเดรียโดวิซิโอโซครับ โดวิซิโอโซดูเหมือนจะทำได้ดีกว่าฟาบิโอกาตาโร่ด้วยครับในการซ้อมครั้งแรก สิบสาม ราอูเฟนันเดส สิบสี่ ทาคากินาคากามิครับ สิบห้า มาริกเบียเลส ยี่สิบ แชมป์โลกครับเจองานหนักมากครับฟาบิโอกาตาราฟาบิโอกาตาโร่ครับเจ้าของรถแข่งหมายเลข ยี่สิบ อยู่ในอันดับที่ สิบหก สิบเจ็ด อเล็กซ์รินครับ สิบแปด เป็นของอเล็กซ์มาเกสครับ สิบเก้า เรมี่การ์เนอร์ rookie ครับ ยี่สิบ มาโกเบเซคีก็เป็น rookie เช่นเดียวกัน ฮอเก้มาตินหลุดมาอยู่ตรงนี้เลยครับในอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ลูก้ามารินีครับ ยี่สิบสาม เป็นของฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ แล้วก็ปิดท้ายด้วยดารินบินเดอร์ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ครับ ก็ rookie มาอยู่ในกลุ่มนี้แหละครับ ขณะที่ กลุ่มหน้าเนี่ยก็มีชื่อของ ราอูเฟนันเดสนะครับอยู่ในอันดับที่ สิบสาม เป็น rookie ที่โดดเด่นมากใน การซ้อมครั้งแรกของ MotoGP ครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ การใช้เวลาในการวิ่งของโปเอสปาการโรกันหน่อยโปเอสปาการโร run แรกเนี่ยใช้ medium medium เป็นยางฝนนะครับ run ที่สองใส่ soft กับ medium เป็นยาง slick แล้วก็ run ที่สามเป็น soft medium ยาง slick ลงมาวิ่งครับ ขณะที่ มิเกลโอลิเวราครับ run แรกก็เป็น medium medium ยางฝนเหมือนกันลงไปวิ่งสี่รอบครับ ก่อนที่จะออกมาวิ่ง run ที่สองและสามด้วยยาง soft medium ที่เป็น slick ครับ run สามเนี่ยเป็น soft medium slick ใหม่ครับเท่ากับว่าเขาวิ่ง รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบแปดรอบเลยนะครับ full lap สิบเจ็ดรอบเอ่อมาร์คมาเกสอันดับที่สาม run แรกใช้ soft medium ออกมาเลยครับไม่เสี่ยงลงใช้ยางฝนลงมาครับ run ที่สองก็เป็น soft medium เซตเดิมครับ ขณะที่อันดับสี่ครับฟรานโกมอร์บิเดลลี่ run แรกเนี่ยลงมาวิ่งด้วยยางฝนก่อนครับ medium medium run ที่สองเป็น soft medium ครับ run ที่สามเป็น soft soft ใหม่เลยครับตัดสินใจลองวิ่งแบบ flying lap ดูครับสำหรับ ทางด้านของฟรานโกมอร์บิเดลลี่ครับและนี่คือ best sector ครับ sector ที่หนึ่งเป็นมาร์คมาเกสเร็วสุดครับตามด้วยโอลิเวร่าแล้วก็โปเอสปาการโร sector ที่สองเป็นมิเกลโอลิเวร่าครับ เค ที เอ็ม ตามด้วยอเล็กซ์รินแล้วก็โปเอสปาการโรครับ sector ที่สามเป็นโปเอสปาการโรครับที่เร็วที่สุดตามด้วยมอร์บิเดลลี่แล้วก็มิเกลโอลิเวร่าครับ sector ที่สี่โปเอสปาการโรมาร์คมาเกสแล้วก็ไล่ต่อไปที่ฟรังโกมอร์บิเดลลี่ ดูจากเวลา sector แต่ละ sector ครับ Ideal Lap Time อยู่ตรงนี้ Ideal Lap Time อยู่ที่ หนึ่งนาที สามสิบสามจุดสองแปดเจ็ด ครับ เร็วกว่าเวลาต่อรอบที่เร็วที่สุดของโปเอสปาการโรอยู่ ศูนย์จุดสองหนึ่งสอง วินาที แล้วก็ แต่ละ sector ครับ สาม sector เนี่ยเป็นของ Honda แล้วก็มีอีกหนึ่ง sector ครับ ใน sector ที่สองเป็นของ เค ที เอ็ม ครับ นั่นคือบทสรุปครับของการซ้อมในช่วงแรกสำหรับ MotoGP ครับ ซึ่งแน่นอนว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็ต้องมาติดตามกันดูในช่วงของการซ้อม Free Practice ที่สอง ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ ในวันนี้มีเวลามีการปรับการซ้อมเวลาในการซ้อมเล็กน้อยครับ โดยเฉพาะในรุ่น โมโต ทรี แล้วก็ โมโต ทู ครับ โมโต ทรี ซ้อมเร็วขึ้น สิบ นาทีนะครับ โมโต ทู ซ้อมเร็วขึ้น ห้า นาที เพื่อที่จะยืดเวลาในการ ในการที่จะทำความสะอาด track เพราะว่า track อาจจะมีความสกปรกเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเป็น track ใหม่ขี้ยางขี้ดินที่อยู่หน้าผิว track นั้นมีผลค่อนข้างเยอะ รวมถึงฝนที่ตกลงมาช่วงเช้าครับทำให้ Race Director นั้นตัดสินใจประกาศปรับเวลาในตรงนี้ครับ การซ้อมในรอบ เอฟ พี ทู ครับ ก็จะเริ่มในรุ่น โมโต ทรี เวลา สิบสองจุดศูนย์ห้า นาฬิกาครับ โมโต ทู เวลา สิบสามจุดศูนย์ห้า นาฬิกา แล้วก็ปิดท้ายด้วย MotoGP เวลา สิบสี่จุดศูนย์ห้า นาฬิกาครับ ดังนั้นก็มาติดตามไปด้วยกัน ตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ที่กดเข้ามาเป็นสมาชิกของเราครับ ตอนนี้ผมเก๋าเกียรติยศผมหงและทีมงาน Motorsport Live ต้องลาไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่หลังจากที่จบการซ้อมในครั้งที่สองครับ ตอนนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.